ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ ถึงวาระจะขึ้นปีใหม่ ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดี มาอวยพรแก่ท่าน ทุกๆคน ทั้งขอขอบใจท่านเป็นอย่างมาก ที่วิตกห่วงใย ในการเจ็บป่วยของข้าพเจ้า และ แสดงออก โดยประการต่างๆจากใจจริง ที่จะให้ข้าพเจ้า หายเจ็บป่วยและมีความสุขสวัสดี ความสุขสวัสดีนี้ เป็นสิ่งที่พึงปรารถนาอย่าง ยิ่งของคนเรา แต่จะสำเร็จผลเป็นจริงได้ มากน้อยเพียงใด ย่อมขึ้น อยู่กับความสามารถและสติปัญญา ในการประพฤติตัวปฏิบัติงานของแต่ละบุคคล ในปีใหม่นี้ จึงขอให้ชาวไทยทุกคน ได้ตั้งจิต ตั้งใจให้เที่ยงตรง แน่วแน่ ที่จะประพฤติ ตัวปฏิบัติงานให้เต็มกำลังความสามารถ โดยมีสติรู้ตัวและปัญญารู้คิด กำกับอยู่ตลอดเวลา กล่าวคือ จะคิดจะทำ สิ่งใด ต้องคิดหน้า คิดหลังให้ดี ให้รอบคอบ ทำให้ดี ให้ถูกต้อง ข้อสำคัญจะต้อง ระลึกรู้โดยตระหนักว่า ประโยชน์ส่วนรวมนั้น เป็นประโยชน์ ที่แต่ละคน พึงยึดถือ เป็นเป้าหมายหลัก ในการประพฤติตัวและปฏิบัติงาน เพราะเป็นประโยชน์ที่ยั่งยืนแท้จริง ซึ่งทุกคน มีส่วนได้รับ ทั่วถึงกัน ความสุขความสวัสดีจะได้เกิดมีขึ้น ทั้งแก่บุคคล ทั้งแก่ชาติบ้านเมืองไทย ดังที่ทุกคน ทุกฝ่ายตั้งใจปรารถนา ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวไทยเคารพบูชา จงอภิบาลรักษาท่านทุกคน ให้ปราศจากทุกข์ ปราศจากโรคภัย ให้มีความสุขกายสุขใจ และความสำเร็จ สมประสงค์ ตลอด โสดหน้านี้ โดยทั่วกัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานสคส.ปีพุทธศักราช 2553 แก่ประชาชนชาวไทย สคส.พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีพุทธศักราช 2553 นี้ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฉลองพระองค์แจ็คเก็ตสีชมพูเข้ม ปักรูปคุณทองแดงที่ด้านซ้ายของพระอุระ ทับฉลองพระองค์ชั้นในสีขาว พระสนับเพลาสีกากี ฉลองพระบาทกีฬาสีเทาดำ ประทับบนพระเก้าอี้หวายที่ตั้งอยู่กลางสนามหญ้าและสวนดอกไม้ ทรงใช้กับคุณทองแดงและคุณทองหลาง สุนัขส่งเลี้ยง ที่นั่งเฝ้าอยู่ข้างพระเก้าอี้ทั้งสองด้าน ใต้ภาพคุณทองแดงและคุณทองหลาง มีชื่อกำกับอยู่ทั้งสองสุนัข มุมบนด้านซ้ายมีตราพระมหาพิชัยมงกุฎและตัวหนังสือพิมพ์ด้วยสีเหลืองว่าสคส 2553 ส่วนมุมบนด้านขวามีตราพระอบทอง ถัดเข้ามามีข้อความภาษาอังกฤษ Happy New Year 2010 ด้านล่างของสคสมีข้อความเป็นตัวหนังสือพิมพ์ด้วยสีเหลืองว่า สวัสดีปีใหม่ ขอจงมีความสุขความเจริญ และมีตัวเลขสีชมพู ระบุวันเดือนปีว่า 2009 12 27 15 25 กรอบของสคสพระราชทานฉบับนี้เป็นภาพหน้าคนเล็กๆเรียงกัน ด้านบนและด้านล่างเรียงกันด้านละ2แถว ด้านข้างทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเรียงกันด้านละ3แถว นับรวมกันได้418หน้า ทุกหน้ามีแต่รอยยิ้ม บนกรอบสคสด้านล่างมีแถบสีชมพู บนแถบมีข้อความกส9ปรุง 15 25 27 ทค 52 พิมพ์ที่โรงพิมพ์ สุวรรณชาติ ทพรหมบุตร ผู้พิมพ์โฆษณา Printed at The สุวรรณชาติ Publishing D พรหมบุตร Publisher